ไข่ตุ๋นโอ้เนื้อเนียนมากเลย แบบนี้ก็กินได้เรื่อยๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะวันนี้ก็จะพามากิน ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นก็จะเป็นหนาปูอัดเนาะค่ะเล็กน้อยมากแต่ว่าแต่ว่า อย่าบอก แต่เด็กน้อยมากเถอะ ผู้ใหญ่ก็มากคือกันแขวบ่ดีมาเริ่มกินกันเลยจ้ะ โอ้ยขอข่าวก่อนเด้อนี่ มื้อนี้ก็จะเป็น ข้าวสวยหรือข้าวเจ้า หืม โอ้เนื้อเนียนมากเลย มื้อนี้รู้สึกว่า ปวดเหงือก ก็เลยบ่อยากกินอิหยังที่มันแบบ ไปนี่แขวปานใด หืม อืม แบบนี้ก็กินได้เรื่อยๆเลย กินง่ายพร้อม ปวด ปวดเหงือกปวดแขวนี่นะ ทรมานอีหลีเด้ กินง่ายเข่าจะเบิดถ้วยละ เบิดถ้วยแล้ว สุดท้ายแล้วเนาะบัดนี้ อืม ขออีกนะคำหนึ่งละกัน อืม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะ ไปกินยาแก้ปวดแขวก่อน สวัสดีค่ะ